บวชจูงความเจ็บ เก็บไว้แค่เท่าทานความเสียใจ ต่อให้คิดฮอดเจ้าเท่าใด บ่ตายก็คือจั่งตายจากกันแล้ว ตราสังหัวใจผูกไว้บ่ให้ห่วงหา กลั้นใจลาจากแล้วหันหลังให้ ยังบ่ทันได้เตรียมใจ รับความจริงบ่ไหวว่าฮักของเฮาได้ตายไปแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับฮักที่จากไปยังบ่มีมือกลับ ยอมรับว่าเฮ็ดใจบ่ได้ ยังฮักเจ้าหลาย ขอแสดงความยินดีกับเขา ที่เป็นสาเหตุของการจากไป ให้เจ้ากับเขาฮักกันจนมือตาย ส่วนอ้ายสินั่งให้ไว้อาลัยให้เจ้าของ บวชจูงความเจ็บ เก็บไว้แค่เท่าทานความเสียใจ ต่อให้คิดฮอดเจ้าเท่าใด บ่ตายก็คือจั่งตายจากกันแล้ว ตราสังหัวใจผูกไว้บ่ให้ห่วงหา กลั้นใจลาจากแล้วหันหลังให้ ยังบ่ทันได้เตรียมใจ รับความจริงบ่ไหวว่าฮักของเฮาได้ตายไปแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับฮักที่จากไปยังบ่มีมือกลับ ยอมรับว่าเฮ็ดใจบ่ได้ ยังฮักเจ้าหลาย ขอแสดงความยินดีกับเขา ที่เป็นสาเหตุของการจากไป ให้เจ้ากับเขาฮักกันจนมือตาย ส่วนอ้ายสินั่งให้ไว้อาลัยให้เจ้าของ ขอแสดงความเสียใจ กับฮักที่จากไปยังบ่มีมื้อกลับ ยอมรับว่าเฮ็ดใจบ่ได้ ยังฮักเจ้าหลายขอแสดงความยินดีกับเขา ที่เป็นสาเหตุของการจากไป ให้เจ้ากับเขาฮักกันจนมื้อตายส่วนอ้ายสินั่งให้ไว้อาลัย ให้เจ้าของ ให้เจ้ากับเขาฮักกันจนมื้อตายหน้าที่ของอ้ายไว้อาลัย ให้เจ้าของ สวัสดีครับแนะนำการเล่นเพลง ขอแสดงความเสียใจของออยแสงสินนะครับผม เพลงนี้ปกติจะเล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด F sharp minor นะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาแปลงคอร์ดเช่นเดิมนะฮะใช้คาโปทาบช่อง 2 สามารถเล่นในคีย์ของคอร์ด F sharp minor ได้นะครับโดยเราจะเล่นคอร์ด E minor แทนนะครับผม ครับสำหรับเริ่มต้นนะครับผม จะเป็นการเกานะครับขึ้นก็จังหวะการเกาก็ง่ายๆครับผมเกาแบบง่ายๆก็จะเป็นจังหวะ คอร์ดเบสก่อนนะครับ E minor 3 2 3 เปลี่ยน 3 2 3 เปลี่ยน 3 2 3 เปลี่ยนนะครับผม 3 2 3 เปลี่ยน 3 2 3 เปลี่ยนนะครับ เอาใหม่นะครับผมบวชจูงความเจ็บ เก็บไว้แค่เท่าทานความเสียใจ เล่นตรงนี้นะครับจะเล่นคอร์ด E minor ก็จะดีดสายเบสที่สายที่ 6 นะครับ ดีดสายที่ 3 สายที่ 2 แล้วก็กลับมา 3 แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม 3 2 3 เปลี่ยนคอร์ด D นะครับให้ดีดคอร์ดให้ดีดตรงเส้นที่ 4 นะครับผม เป็นสายเปล่านะครับ 3 2 3 เปลี่ยน 3 2 3 G นะครับผม 2 3 3 2 3จะประมาณนี้นะครับผม ตายก็คือต้องตายจากกันแล้ว ตราสังหัวใจผูกไว้บ่ให้ห่วงหา กลั้นใจลาจากแล้วหันหลังให้ 3 2 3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  พอขึ้นท่อนฮุกก็ตีคอร์ด ครึ่งห้องเลยนะครับผม ขอแสดงความเสียใจกับฮักที่จากไปยังบ่มีมือกลับ ตรงนี้จะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับผมจังหวะจะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงเอาใหม่นะครับจะเป็นจังหวะนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงลงขึ้นลง ลงก็แนะนำการตีคอร์ดและก็การเกาประมาณนี้นะครับผม ก็ลองฝึกเล่นดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ